สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการช่างมันน้าที่ช่องMeOod Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่มะลินะครับ เป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i นะครับโฉมปี 2013 นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการแก้ไข ดรัมเบรกหลังนะครับมันติด นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาการเป็นแบบไหนครับผม ครับก็เรามาดูอาการเบื้องต้นนะครับก็คืออันเนี้ยสถานการณ์จำลองนะครับเหมือนกับเรา ขับขี่อยู่ปุ๊บแล้วก็เราเบรกนะครับเสร็จปั๊บ ตัว คันเบรกนะครับตรงนี้มัน ค้างนะครับซึ่งเบรกก็ยังล็อกอยู่เหมือนเดิมแต่ไอตัว ที่ เราเหยียบเนี่ยที่เท้าเนี่ยเราปล่อยแล้วนะ เราไม่ได้กด เราปล่อยแล้วแต่ตรงนี้ยังไม่หลุดนะครับมันยังค้างอยู่ ซึ่งถ้าใครกำลังขับขี่อยู่นะครับ พบเจอ ก็ จะลงมาง้างตัว คันนี้ออกก็ได้นะครับหรือ ถ้าไม่อยากลงมาง้างก็ทำรถถอยหลังเนาะ ก็จะใช้แรงนิดนึงนะครับในการตอนถอยนะ ก็จะหลุดนะครับแบบนี้ หรือจะมาง้างตรงนี้ก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำการรื้อนะครับแล้วก็ ดูกันว่า มันติดตรงไหนยังไงแก้ยังไงนะครับ โอเค ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ครับเมื่อถอดออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะก็เราก็เอาตรง นี้ออกมานะครับ ก็จะเป็นกลไก ก็เรามาดูตรงนี้กันนิดนึงนะ มันก็จะเหมือนกับว่าผมอันนี้ไม่ได้หยอดจาระบีนะครับ มันก็เลยฝืดนะ แต่เดี๋ยวครั้งนี้นะเพราะว่า ครั้งที่แล้วผมเปลี่ยนเบรกไปแล้วไม่ได้ทำการ หล่อจาระบีในแกนนะครับ ในแกนนี้ ในแกนตรงนี้ก็เลยต้อง ทำให้มันติดนะครับก็เลยต้องรื้อมาใหม่นะครับถ้าใคร เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับก็อันนี้ เน้นนิดนึงก็คือให้ถอดแกนตัวนี้นะครับออกมาเพื่อ จะทำการหล่อลื่นเพื่อให้แกนเนี่ยลื่นนะครับเวลาเราใช้งานไปอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ติดนะครับ เนี่ย พอติดปุ๊บเราก็เสียเวลาเนาะก็ต้องมา จอดรถแล้วก็ ดันรถถอยหลังหรือต้องมาง้างคันนี้ออกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทำการถอดกันนะครับ ก็เดี๋ยวเอาผ้าเบรกออกแล้วก็ ถอดตัว คันนี้แล้วก็เอาแกนดึงออกนะครับ โอเคครับ ก็จากที่ลองโยกๆดูนะมันจะฝืดนะ มันจะไม่ฟ้องคล่องมันจะฝืดอยู่ ก็เดี๋ยวเราทำการถอดแกนออกมาเลย ตรงนี้เป็นประแจเบอร์10นะ ก่อนที่เราจะดึงคันตัวนี้ออกกันนะครับก็ให้ทำการ mark ไว้สักนิดนึงนะ mark ว่า จุดอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ ก็อันนี้ผมให้ดูนิดนึงนะ มันจะมี mark อยู่นะครับตรงแกนนะ มี mark แล้วก็มีตรงนี้อยู่แต่ว่ามันไม่ตรงกันนะผมก็ไม่มั่นใจก็เลยเดี๋ยว mark ตรงที่ อยู่ปัจจุบันไว้ก่อนนะครับ โอเคผม mark แล้วนะ จุดนี้กับตรงขีดๆนะครับที่ขีดไว้โอเคเดี๋ยวเราถอดออกเลย สนิมเดี๋ยวเราทำการขัดแล้วก็ ถ้าจะระวีใหม่แล้วก็ล้างตรงนี้นิดนึงนะครับ จะได้ลื่น เหมือนเดิม
อีกไม่กี่นาทีต่อมา
ครับตอนนี้ผมล้างทำความสะอาดแล้วนะก็ สังเกตว่าคราบสนิมคราบจาระบีเดิมนะครับก็ออกหมดแล้วนะครับถ้าสมมุติมันเป็นสนิม เคลอะจนแบบแกนมันเสียรูปนะครับถ้ารูปอย่างเงี้ยแล้วมันขรุขระนะครับ ให้ลองทำการ ถูกับกระดาษทรายก่อนนะแต่ถ้าสมมุติว่าดูแล้วมันเยอะมากนะครับมันบางมันหลวมมาก ก็ต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ ถ้าสมมุติก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะ ถ้ารูใน ตัว ฝาตัวนี้นะครับมัน อันนั้นมากก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันก็จะมีความหลวมนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่จาระบี ทาตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเค ทานี้เอาบางๆนะไม่ต้องหนานะครับ ก็คือเหมือนกับแค่ ให้มันหล่อลื่นนะครับ เดี๋ยวหนามากเกินไปมันก็จะส่งผลเสียเนาะ ระวังอย่าให้โดน ในส่วนตรงอื่นที่เราไม่ต้องการนะครับ ง่ายๆเสร็จปุ๊บก็ใส่เข้าไป ส่วนที่เหลือก็เราก็เช็ดออกนะ โอเค เสร็จแล้วปุ๊บก็ ตรงนี้จริงๆตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะเป็นตัวเหมือนกับซีลรอง แต่ผมไม่ได้ซื้อมาไว้สำรองนะครับก็ เดี๋ยวใส่ไปเลย เสร็จแล้วก็อันนี้ตัวชี้นะครับ ตัวบอก ความสึกของ ผ้าเบรกนะครับมันจะมีบ่าอยู่นะ เขี้ยวอยู่เขี้ยวหนึ่งที่ว่ามัน เป็นร่องให้เราใส่นะใส่ตามร่องนะ ถ้าใส่ผิดมันก็จะไม่ลงนะครับ อย่างนี้ มันก็จะไปตาม อันนี้แหละเสร็จแล้วก็ นำตัวขา ใส่เข้าไป ผมจะใช้ mark นะที่เรา mark ไว้นะครับใส่ตามนั้นไปเลย โอเคเสร็จแล้วก็ทำการ ยึดนะครับ กลับเหมือนเดิม ตรงนี้ผมจะไม่ใส่จาระบีนะเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่สัมผัสกับน้ำและก็ดินนะครับ เดี๋ยว มันจะลำบากต่อเรานะครับเวลาถอดมันจะมี ขี้ดินขี้โคลน เข้าไปอยู่อุดกับจาระบีแล้วจะทำให้จาระบีมีปัญหานะ กลายเป็น ส่วนที่เก็บอุ้มน้ำเข้าไปอีกนะ โอเคขันล็อกให้แน่นนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยก็ ลองหมุนดูนะ ก็ไม่ฝืดนะหมุนไปเกือบสุดอ่ะ อันนี้ชนมันก็จะหยุดนะนี่นะ แต่ก็ช่วงนี้ไม่มีปัญหาเลยนะลื่นโอเคเดี๋ยวเราลองประกอบดูอีกทีนึง นำผ้าเบรกใส่เข้าไป โอเคมันลงล็อกเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวทดสอบดูนะ โอเคเด้งดีด ต้องไปลองของจริง <laughs> ว่าจะยังค้างไหมนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ จะหล่อลื่นพวก บูทพวกอะไรอย่างนี้ไว้นิดนึงนะแล้วก็แกน เนี่ยเดี๋ยวเราก็ อาจจะลูกเนี่ยมันก็มีอยู่นิดหน่อยก็ตรงไหนที่แห้งแล้วก็เติมนะครับ บางๆ แล้วก็ระวังนะอย่าไปจับบริเวณผ้าเบรกนะ อันนี้ไม่มีจาระบี ถ้าโดนน้ำมันหรือจาระบีเนี่ย จะทำให้ลื่นนะเบรกหลังเราก็จะไม่อยู่นะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปประกอบกัน โอเคครับเมื่อทำการประกอบเสร็จแล้วนะก็คือเช็คน็อต แล้วก็ไอระยะปรับตั้งอะไรต่างๆให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเบรกกัน ระยะเบรกเนี่ย ก็ ต้องมาดูตรงประมาณนะครับ ก็คือนี่อยู่ระดับบนก็อันนี้ต่ำไปนะครับต้องขันเข้าไปอีกระยะเบรกก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยกดประมาณนี้แล้วก็ใช้ได้แล้วก็คือให้ดูช่วงน็อตเนี้ยเป็นหลักนะครับ อันนี้ในสังเกตนะไว้ให้สังเกตประมาณนี้ถือต้องได้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาขันตั้งเข้าไปอีก เอามาดูครับ ก็ตอนนี้ผมกันนะ ก็อาจจะประมาณนะเอาประมาณเอาเพื่อจะขันเข้าอีกนิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ปรับตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับระยะเบรกโอเคได้ แล้วเราเดี๋ยวเรามาลองกันนะ ผมกดสุดแรงแล้วนะเอาใหม่เอาใหม่ หายค้างนะครับ ดีเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ไม่ต้องมี อะไรที่มากวนใจนะครับตอนที่เราขับ แล้วเบรกค้างนะครับก็ทำให้ เปลืองผ้าเบรกนะครับ2ก็คือ ทำให้เราเปลืองน้ำมันนะครับกดบิดต้องบิดเยอะเพื่อให้รถมันไปนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมไปลองขี่ทดสอบจริงดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมา เล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครับก็ทำการทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็พอดีผมลองไปขับปุ๊บมัน เบรกหลังนะ ตอนที่เหยียบเนี่ยมันไม่คุ้นชินเท้าเนาะก็เลยไปปรับตั้งเพิ่มก็คือขันเข้าไปอีกนะครับ ลึกเข้าไปอีกนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับโอเคก็นิ่มดีนะครับแล้วก็พอดีผม ทำให้ ผ้าเบรกมัน ไม่ลื่นนะครับก็ดีขึ้นนะครับที่ลองทำดูเดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะได้นานไหมนะครับโอเคก็ เสร็จเรียบร้อยไม่ติดแล้วนะครับใช้งานได้ตามปกติก็อันนี้แนะนำไว้นะครับถ้าสำหรับใครที่ เปลี่ยนผ้าเบรกนะหรือต้องถอดล้อออกมาเปลี่ยนยางหรืออะไรเงี้ยถ้าสมมุติ ทำเองก็ ให้ถอดนะครับตัวนี้แล้วก็มาทำความสะอาดล้างแล้วก็ใส่จาระบีใหม่เข้าไปนะครับก็จะได้ไม่ต้องรื้อหลายครั้งเหมือนผมนะอันนี้คือผมก็เปลี่ยนผ้าเบรกไปแล้วรอบที่แล้วแล้วทีเนี้ยไม่ได้ทำนะครับมันก็เป็นก็ต้องรื้ออีกรอบนึงนะครับ ก็เพื่อประหยัดเวลาเนาะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำเองก็ ต้องพึ่งช่างนะครับก็อาจจะต้องคุยกับทางช่างสักนิดนึงนะครับว่าให้ช่างรื้อตัวนี้ทำให้ด้วยนะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียค่าช่างหลายรอบนะครับเขาก็จะคิดแค่ครั้งเดียวเนาะพอเขารื้อครั้งเดียวก็คือเปลี่ยนทั้งผ้าเบรกเปลี่ยน รื้อเพื่อล้างแล้วก็ใส่จาระบีใหม่เข้าไปนะครับหรือตอนที่เราเปลี่ยนยางก็ได้นะครับยังไงช่างก็ต้องรื้อออกมาแล้ว ก็ ให้ทำไปเลยก็ได้นะครับโอเคก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเลยครับถ้ามีอะไรดีๆก็จะนำมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ